อยากจะรู้ว่าจริงๆเลย ว่าผู้ชายในเมืองนายเนี่ยไอ้หนุ่มคนนี้หน้าตาเป็นหล่อแค่ไหนหันมาสิ
สวัสดีครับ
เจ๊
โอ้โห
โอ้โหน้ำลายหกหมดแล้ว
ผิวมาแต่ไกลเลยนี่
เป็นไงเจ๊ หล่อจริงๆอ่ะแหมตาหวานเลย
เฮ้ยจะดีไหมเนี่ย
ไม่รู้
จะโดนกินไหมเนี่ย
ไม่โดนหรอก
อุ๊ย
ตัวเอง
อ๋อ
มาแล้ว
อ๋อเจ๊มืออยู่นี่ครับ
อ้าว
แหม่เป็น
เอามือไปวางไว้ต่ำจังเลยอ่ะ
ว่ายังไงครับเจ๊มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
จับมือกูด้วยโอ้โห ชื่ออะไรจ๊ะ
อ๋อผมชื่อหลานภูครับเจ๊
อุ้ยชื่อหลานภูเหรอ
ใช่แล้วครับ
หน้าตาน่ารักเนาะ
ผมชื่อว่าหนานเป้าครับ
เออ ไม่ได้ถาม
ไม่อยากบอกอ่ะ
เออคือว่า เมื่อกี้เนี่ยนะเจ๊น่ะเดินมาแล้วก็เสียงนานโพเนี่ยมันเตะรูหูเจ๊มากเลย
โอ้โหเสียงผมมันนักเลงขนาดนั้นเลยเหรอครับเจ๊
เสียงเพราะมากเสียงหวานมากเลยอ่ะก็คือว่าเจ๊เนี่ยนะ อยากจะให้หนานภูเนี่ยร้องเพลงให้เจ๊ฟังอีกสักเพลงหนึ่ง ได้ไหม
ได้ครับเจ๊ถ้าเกิดว่าเจ๊ชอบเสียงผมเดี๋ยวผมร้องให้ฟัง
จริงนะเจ๊ขอทีหนึ่งนะอุ้ย
อะไรทีนึงเจ๊เนี่ย
ขอร้องเพลงอีกทีหนึ่งได้ไหม
อ๋อ
ลองเป็นแฟนกันดูสักที
เอาแล้วครับ
ดีไม่ดีลองหน่อยเป็นไร ถ้าดีก็เป็นเรื่อยไปไม่ดีจะยอมให้ตัดใจไม่ว่าอะไรไม่ถูก
บรรดาแม่ค้าเริ่ม
ดวงสองเราเข้ากัน
ของ นางสีโอเห็นว่านักร้องอยู่ที่นี่คงไม่ดีแน่ครับไม่ทันแม่ค้า และแล้วนางสีโอ
จะมี
ก็ถึงได้พานักร้องไปร้องที่อื่นเลยอยู่นี่ไม่ได้ อ่ะ ไอ้นี่เต้นนะ
ชื่อว่าอะไรบ้าง
ผมชื่อหนานภูครับนาย
เออผมผมชื่อว่าหนานเป้าครับนาย
นานเป้า
ครับผม
ดูการแต่งตัวของเจ้าแล้วจะเป็นคนในเมืองนะเนี่ย
ใช่ครับผม
มีสกุลลุนชาติ
ขอขอบคุณมากครับ
แต่หน้ากระถุนเหลือเกิน นี่เจ้าหนานภู
ครับนาย
เจ้ามีลักษณะ เจ้าเหมือนเป็นผู้ดีนะเอาอย่างนี้
ผมอยู่แถบชายเมืองนะครับ
เออเข้าท่านี่เจ้ารู้หรือเปล่าที่ข้าให้นางสีโบไปตามเจ้ามาเนี่ยมาทำอะไรฮะ
ไม่รู้เหมือนกันครับนายนายเรียกผมมามีให้อะไรให้ผมรับใช้เหรอครับนาย
อ้าวก็เพราะเสียงเพลงของเจ้านะเป็นที่ถูกใจของลูกสาวเราเจียงทอง
คนไหนอยากเห็นเลย
เราต้องการอยากให้ท่านสอนลูกสาวเราร้องเพลง
ให้ผม สอนลูกสาวนายร้องเพลง
ใช่
เออเดี๋ยวผมขอปรึกษากับเพื่อนผมก่อนนะครับนาย
เอาไงดีพงษ์
เอาไงดีนะคิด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 เอางี้
ไหน
แล้ว ลูกสาวของนายน่ะแก่เกินไปหรือเปล่าล่ะครับถ้าหากว่าแก่เกินไปนะผมไม่รับสอนนะครับนาย
โอ้ยไม่แก่ไม่แก่กำลัง เป็นสาวอ้อๆเลย
โอ้แล้วแล้วเด็กไปไหม
อุ้ยไม่เด็กนี่ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดแล้ว
จริงเหรอ
จริง
แล้วสวยไหมถ้าไม่สวยผมก็ไม่รับสอนนะ
นี่พอหนานภูไออันความสวยที่เรารับรองได้เลยนะว่าสวยอย่างนี้เหรอ
เออคนหาอะไรสวยหมุนนิโป้
ไม่
ไม่ใช่
ตาย
เขาเรียกว่าสวยเป็นสุดยอด
สุดยอด
อยากจะรู้จักหรือเปล่าถ้าอยากจะรู้จักบุคคลที่นั่งขวามือของข้ามีชื่อว่าเชียงทองเป็นลูกสาวเราเองเชียงทองเป็นอย่างไรลูกครูเพลงของเจ้ารู้จักไหมจ๊ะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ยินดีที่รู้จักนะจ๊ะ
ไม่มีดั้งเลยว่ะ
พี่โบไม่ถูกแล้ว ปะทู ไม่ไม่มีอะไรไม่ต้องสงสัย
คำพูดหนุ่ม กรุ้มกริ่มจึงส่งยิ้ม เข้าไปหา มีเอ่ยปากปากตายตา เพราะยังไม่กล้า แตะต้อง ผมหลงตัว เพลอตน คิดว่า คน ไม่มี
นายลูกสาวแท้ๆเลย
พอรู้สึกนึกอีกที รู้ว่าเธอมีเจ้าของ ไม่ทันจะเอ่ยปากทัก ก็หลงรัก เชียงทอง เป็นอะไรวะนะ
สวยบาดตาบาดใจเหลือเกินครับ
ให้เกิดกระแส ไออุ่น ใคร มีโชค มนุษย์ เหมือนมีบุญมาสนอง นึกอายพนุ่ม หน้าใหม่ ที่ถูกใจ ทำมัน
สวยแล้วเหรอ
ให้เสียวหัวอกอึดอัด รู้สึกขัดขัด คงคง นึกอายพอหนุ่ม นานผู้ ที่เขา นั่งดู นั่งมอง
เป็นยังไงพ่อหนานภู สวยๆอย่างนี้เนี่ยพอจะรับสอนได้ไหมฮะ
โอ้นายครับ ถ้าสวยๆแบบนี้นะ ผมหนานภูเนี่ย จะสอนจนตายเลยครับนาย
แหม หล่อๆอย่างนี้น่ะขอเป็นลูกศิษย์จนตายเลย
สวยจังเลย
หล่อจัง
เอา แหมแต่สวยตลอดนานไหมลูกฮะ
เออนายครับ
อะไร
อันนี้ลูกสาวแท้ๆครับ
ไม่มึงถามกี่รอบแล้วเนี่ย สงสัยอะไร
สงสัยมากเลยครับ
ทำไม
เออทำไม นายก็ดั้งโด่งแล้วทำไมลูกสาวนายไม่มีดั้ง
บอกไปใช่ไหมคะ
ลูกสาว เขาติดแม่
อ๋อติดแม่
เออ
แม่เขากินข้าวเหนียวเยอะเหรอพี่ค่ะ
เขาเรียกว่าสวยแบบเกาหลี
แล้วก็
สวยแบบเรียบเรียบ
เรียบเรียบ
เคยได้ยินไหม
เรียบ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 ยังไง
ตาปลายจมูกอ่ะ
อะไรนะ
นี่
พอไหมคะ
ไม่เป็นไรลูกมันถามพ่อจะตอบสงสัยอะไรอีก
เขาสงสัยพ่อกันดำเหมือนกันนะ
ปากดี
เสด็จพ่อไหมคะ
สวยๆอย่างนี้รับสอนได้แต่ว่าเชียงทอง
เพคะ
พ่อว่าจะให้นานภูสอนเจ้าร้องเพลงแต่พ่อไม่อยากให้มาสอน เอาอย่างนี้ละกันพ่อใช้เวลาเจ้าสอนเพลงเวลาสามเดือนนะนานภูแต่ในการสอนครั้งนี้เรามีข้อแม้ต้องมีการกั้นม่านกั้นม่านและห้ามใกล้ชิดลูกสาวเราเป็นเด็ดขาด
โอ้ยนายครับท่านน่ะ ถ้าแบบนี้แล้วจะสอนทำไมนะมันจะเป็นยากนะครับนายถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าใกล้ชิดแบบนี้นะมันก็สอนไม่ถูกหลักนะครับ
ยากง่ายมันไม่เกี่ยวนะถ้าท่านสอนได้ก็สอนสิถ้าสอนไม่ได้
ก็ต้องสอนถ้าหากว่าไม่สอนนะเดี๋ยวชัก
โอ้ โอ้ตาย สอนลูกสอนโอ้
ขัดใจสิเพคะ
ไม่ทันแล้วแต่เย็นๆสิลูก
เออ เออลูกนายเป็นไรอ่ะ
ไม่มีอะไรนิ้วนิ้วเจ๊มันเก่งนิ้วเจ๊มันเก่งเนี่ย
อ่ะแล้วเป็นไรเก่ง
เอา
เจ๊เขางอนิ้วปะโถ
เอาเจ๊งอนอยู่
สงสัยไม่ต้องท่าไปลูกไปเข้าพักลูกนะเออนะ ไปสิลูก